สวัสดีค่ะชื่อมยุรีปัตตายะสังอายุ50ปีค่ะปวดข้อเข่าซึ่งพบหมอมานานแล้วหมอบอกว่าเป็นน้ำในข้อเข่าเยอะปวดถึงขนาดที่ว่านั่งถ้าเหยียดขาจะงอเข่าไม่ได้ถ้านั่งในท่าที่งอแล้วจะเหยียดไม่ออกหมอสั่งว่าไม่ให้เดินแล้วก็ห้ามเดินขึ้นลงบันได ซึ่งตรงนี้เรามันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราปวดมากยังไงบางครั้งคนเรามันต้องมีทาทุกอะไรต้องมีเดินมีอะไรบ้างหมอว่าถ้าอยากหายพยายามไม่ให้เดินหมอว่าถ้าผ่าเบื้องต้นหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นก็จะประมาณ5้าแสนบาทหมอก็จัดยาให้มาทาน1เดือนเพราะว่าขอหมอว่าขอเวลาหาเงินหน่อยยังไม่พร้อมที่จะผ่าตอนนั้นแต่จริงๆมันมีหลายอย่างมากในตัวเราซึ่ง ทั้งงานทั้งอะไรใครจะทําใครจะดูแลเพราะเราทาธุรกิจส่วนตัวในความโชคร้ายยังมีความโชคดีได้มาเจอพี่เกียวพอดีเกียวว่าเอางี้สิลองกินพอลิตินดูไหมเอาลองดูก็ได้พี่หนูไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วเพราะยังไงถ้ามันไม่ดีขึ้นหนูก็ต้องผ่าอยู่แล้วเพราะว่าปรึกษากับหมอมาตลอดอยู่แล้วค่ะก็ช่วงที่ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นจากการที่เราอยู่บ้านเราตึกสามชั้นอยู่แล้วเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยเราก็สังเกตว่าเอ๊ะมันไม่แปบ๊บมันมันไม่แป๊บแล้ว ลองดูแล้วมีลองเดินตอนแรกเราก็เดินช้าๆพยายามจับราวบันไดอะไรเงี้ยค่อยๆเดินลองดูเพราะความกลัวที่เราเคยเจ็บแล้วเราไม่อยากเจ็บอีกแต่พอช่วงหลังๆมาเราเริ่มดีขึ้นเราลองแบบเดินไม่ต้องจับลองเดินแบบเหมือนที่เราเคยเดินแบบกบึ่งวิ่งกึ่งเดินอะ่ะขึ้นลงบันไดอ,อ่ะเออโอเคนะกึ่งวิ่งกึ่งเดินเรายังไม่แป๊บเรายังไม่มีอะไรเลยตามข้อเข่าตามอะไรเงี้ยกลับไปหาหมออีกทีหนึง่งหมอเขาตรวจเขาบอกว่าเออเริ่มดีขึ้นน้ําที่มันข้างข้างในอ่ะ รู้สึกว่ามันมันลดลงแล้วมันมันไม่ไม่มากเหมือนตอนนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้นมาลองลองลองวิ่งดูลองวิ่งสายพานลองไปที่ร้านฟิตนเนสก็เหมือนการไปออกกําลังกายด้วยอะไรด้วยก็โอเคค่ะไปวิ่งก็ไม่มีไม่มีอาการแป๊บแปบ๊ไม่มีอาการอะไรก็ก็ใช้ได้ตามเป็นแบบปกติทั่วไปเหมือนคนไม่เคยปวดมาก่อนเนี่ยค่ะทุกวันนี้ก็ทานกันทั้งครอบครัวแม่ดูตามจังหวัดคือซื้อทานกันแบบ คนไหนไม่ทานก็สุดแท้แต่เขากับสุขภาพร่างกายของเราจากการที่หมอจะต้องผ่าทั้งไรไม่ต้องผ่าแล้วค่ะทุกวันนี้เดินขึ้นลงบันดไดได้ไปไหนมาไหนได้สบายทํางานได้ตามปไม่ต้องเสีย500แสนด้วยค่ะ